มารู้จักกับ AHA และก็ BHA แต่เป็นภาษาชาวบ้านกันค่ะ เริ่มด้วยว่าทั้ง 2 ตัวคืออะไรเนาะ จริงๆ ทั้ง BHA และก็ AHA เนี่ยก็เอาไว้ผลัดเซลล์ผิวนั่นแหละค่ะ ผิวของเราเนี่ยมันมี 3 ชั้น ชั้นกำพร้า ชั้นหนังแท้ แล้วก็ชั้นไขมัน ทีเนี้ยการผลัดเซลล์ผิวมันคือการเอาชั้นบนสุดออกไป แล้วก็ผลัดอันใหม่ขึ้นมา ดังนั้นการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันเลยทำให้หน้าเราใสขึ้น มันก็เหมือนการเราโละของเก่าออกแล้วเราซื้อของใหม่มาแทนนั่นแหละค่ะ มันก็ใหม่ขึ้นใช่ไหมผิวมันก็เลยใสขึ้นนั่นเอง อ่ะ แล้ว BHA คืออะไร BHA มันคือสารตัวหนึ่งที่ละลายในไขมันได้ พอมันละลายไขมันได้เนี่ย มันก็เลยสามารถละลายไขมันในรูขุมขนได้นั่นเองค่ะ แล้วเพราะว่า BHA เนี่ยละลายไขมันออกไป BHA ก็เลยเหมาะกับการที่จะทำให้สิวหายไปด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าไขมันก็เป็นต้นตอของสิวเนาะ BHA เมื่อกี้คือมันละลายไขมันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ AHA มันละลายน้ำค่ะ และจะดูแลแค่ผิวชั้นนอกสุดนะ พอมันผลัดผิวชั้นนอกไป มันก็เลยเป็นการเอาพวกจุดดำออกจากผิวชั้นนอกนั่นเอง แต่ข้อควรระวังของการใช้ทั้ง BHA และ AHA เนี่ย มันจะมีพวกเรื่องของความถี่การใช้ประจำอะไรนู่นนี่ด้วยไปศึกษากันเพิ่มด้วยนะ แต่ก่อนจะเริ่มบำรุงผิวทุกขั้นตอน อย่าลืมสร้างสมดุลผิวด้วยโทนเนอร์คู่กับ Rii Less Toner กันด้วยนะคะสำลีกล่องสีฟ้าตัวนี้พิเศษตรงที่เป็นแผ่นบางมาก แต่กลับกักเก็บของเหลวได้อย่างดีเยี่ยมมากค่ะ ให้การบำรุงเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุด อย่าลืมมาดูแลผิวกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Rii ด้วยนะคะ